สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงรถเล็กครับ ที่เปิดตัวใหม่ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสาม นี้ นั่นก็คือรถ automatic จากทางค่าย The Crazy Gang Suzuki Avenis 125 ต้องบอกก่อนครับว่า Avenis ร้อยยี่สิบห้า หลายคนอาจจะแซวมองว่ามันเป็นรถที่ดูหน้าตาตลก อันนี้ผมต้องบอกก่อนครับว่าพอเราเห็นคันจริงแล้ว มันถือว่าสวยกว่าในรูป แล้วก็หน้าตาก็ถือว่าน่ารักใช้ได้เลย มีรายละเอียดจุดที่น่าสนใจก็คือชุดไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณพลาสติกแผงคอทางด้านบน แล้วก็ตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ครับ จะเป็นทรงสามเหลี่ยมแล้วก็แยกออกสองโคมด้วยกัน ซึ่งลักษณะนี้ทำให้มันดูเหมือนรถใหญ่อย่างพวก Big Scooter สายสปอร์ต แต่ด้วยความที่มันเป็นรถในสไตล์แบบสปอร์ต เอ ที ไซส์เล็ก จึงทำให้มันมีช่องเปิดบริเวณตรงกลาง floorboard ทำให้รถคันนี้ครับ เป็นรถที่ขี่ง่าย control ได้สะดวกคล่องตัว และสามารถวางเท้าได้อย่างสบาย แถมก้าวขึ้นลงก็สะดวกอีกสำหรับคนที่ตัวเล็กๆ นอกจากนั้นรถไซส์นี้ครับ ก็แน่นอนว่าจะให้ตะขอเกี่ยวของมาด้วย แต่ Avenis ให้มาถึง สอง ตำแหน่งก็คือทางด้านหน้า แล้วก็อีกตำแหน่งที่อยู่ตรงด้านใต้เบาะ จุดที่ถือว่าแตกต่างแล้วแปลกจากเพื่อนเลยอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือถังน้ำมันที่ย้ายตัวตำแหน่งฝาเปิดมาอยู่ทางด้านบั้นท้ายรถ ตรงนี้มันมีข้อดีเลยคือไม่ต้องเสียเวลามานั่งเปิดเบาะขึ้นครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างจึงทำให้พื้นที่ใส่ของ U-Box มันมีขนาดใหญ่จุถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ลิตร และตัวแบตเตอรี่ของมันครับ ย้ายไปอยู่บริเวณทางด้านหน้า ซึ่งจะมีชิ้นพลาสติกที่อยู่บริเวณเหนือไฟหน้าเนี่ยครับปิดอยู่ นอกจากนั้นการที่มันไม่ได้มีถังน้ำมันอยู่ทางด้านหน้าตัวรถครับ จึงทำให้มันมีลิ้นชักที่เก็บของอยู่ด้วยกัน สอง ฝั่งเลยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นช่องปิดมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี ส่วนทางด้านขวาจะเป็นช่องเปิดโล่ง ชุดมาตรวัดให้มาเป็นแบบ Full Digital แอล ซี ดี แบบตัวสปอร์ตอย่าง Gixxer เอส เอฟ มีไฟ Eco ติดขึ้นหากเราขี่แบบประหยัด แม้ว่าเขาจะเป็นรถ เอ ที ไซส์เล็กช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ว่าตัวเบาะนั่งก็ถือว่าขนาดใหญ่แล้วก็นั่งได้สบายในระดับเทียบเท่ากับ พรีเมียม เอ ที พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ด้วยตำแหน่งเบาะคนซ้อนที่ใหญ่แล้วมันก็หนานุ่มนั่งได้สบายครับ ขุมกำลังเครื่องยนต์ เอส อี พี Suzuki Eco Performance ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเบา แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ดี ให้กำลังแรงบิดที่มี Performance พอเหมาะสำหรับการใช้งานในรถไซส์นี้ และมาพร้อมกับระบบ Suzuki Easy Start System ติดเครื่องได้โดยง่ายเพียงแค่กดปุ่มแค่แชะเดียวเท่านั้น ระบบเบรกครับ ทางด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกมาพร้อมระบบ combined brake จุดที่น่าสนใจเลยก็คือราคาค่าตัวของ Suzuki Avenis 125 ครับ แม้ว่าจะไม่มีราคาอย่างเป็นทางการที่หน้าเว็บแล้วก็ป้าย แต่ก็ต้องบอกว่าราคาที่เราได้ยินแว่วๆมาก็คือ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาแนะนำจากทาง Suzuki Motor Sale ครับ และนอกจากนั้นมีโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่ออกรถ ห้าสิบ คันแรก ได้รับ voucher ส่วนลดอีก ห้าพัน บาทด้วย ซึ่งรายละเอียดเรื่องของราคาแล้วก็เงื่อนไขตรงนี้ ผมรบกวนเพื่อนๆครับ ติดต่อสอบถามจากทางเซลล์ตัวแทนจำหน่าย dealer ใกล้บ้านคุณอีกทีหนึ่ง เพราะว่าราคาในแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน Avenis ร้อยยี่สิบห้า มีให้เลือก สาม สีได้แก่สีส้มดำ แล้วก็สีขาวเทา รวมไปถึงสีดำ และถ้ามีโอกาสครับ เราจะมารีวิวรถรุ่นนี้ให้เพื่อนๆที่มองหา เอ ที ไซส์เล็กช่วงพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี กันอีกทีหนึ่งหากมีโอกาสครับ สุดท้ายนี้ผมพลขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel ของเราแล้วก็ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ให้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ